รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการการถ่ายทำรายการตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด ก่อนการถ่ายทำรายการ ผู้ดำเนินรายการและทีมงานทุกคนปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโดยครบถ้วนแล้ว
ยิ้มแย้มแก้มใส เสียงใครกำลังร้องเพลง เด็กๆแสนครื้นเครง ฟังเพลงผสมนิทาน มาฟังรายการ เบิกบาน
ยิ้มแย้มแก้มใส
ยิ้มแย้มแก้มใส ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอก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  ตะวันก็ตื่น
แล้ว
นกก็ตื่น
ตื่นแล้วจิ๊บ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 ไก่ก็ตื่นแล้ว
ไก่ก็ตื่น เด็กๆตื่นหรือยัง
เด็กๆตื่นหรือยัง
ติ๊กตอก
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ตอก
ติ๊กตอก
ตอกติ๊กตอก
ติ๊ก
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอะ
เด็กๆตื่นหรือยังคะ
เด็กๆตื่นหรือยัง
เราปลุกกันได้เสียงปลุกกันด้วยเสียงเพลงเลยนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกคือเสียงนาฬิกานั่นเองใช่ไหมคะเพราะมันเช้าแล้วเด็กๆคะเราต้องมาดูรายการสนุกสนุกชื่อรายการว่า
ครับ ใช่แล้วครับ ครับ ยิ้มแย้มแก้มใส
ยิ้มแย้มแก้มใสนะคะยิ้มแก้มใสกันเลยนะคะทุกเช้าวันเสาร์ค่ะเด็กๆคะเด็กๆจะได้ชมรายการสนุกมากๆเลยนะคะซึ่งเหมาะกับเด็กๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตอนเช้าก็จะมีป้าพันธุ์แม่มดจอมแบ่งปัน <laughs> แล้วก็จะมีเจ้าคาวบอย
อ่าเขาคาวบอยคนนี้ชื่อว่าพี่แมวคนรักแมวครั
ค่ะเขาไม่ได้ขี่ม้ามานะเขาเล่นกีตาร์นะอยู่ทั้งวันเลยนะคะ
บ ครับ
แล้วก็นอกจากป้าพันธุ์แม่มดจอมแบ่งปันแล้วก็
ครับ มีพี่แมวคนรักแมวนะครับ
พี่แมวคนรักแมวแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งที่เขาชอบวาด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 การ์ตูน
โอ้ ครับ คนนี้เขาเป็นคนโตๆ
อืม
ชื่อว่าลุงโตแล้วก็ชอบวาดการ์ตูนครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งไม่ได้อยู่กับเราด้วยนะคะแต่จะวาดการ์ตูนมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ
ครับ นี่ครับ
และนอกจากสามคนนี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็จะมีเจ้าหมูน้อยนะคะซึ่งร้อง อูดอูดค่ะ
นะครับนี่คือเจ้าหมูนะครับ แล้วก็เจ้าไก่โอ๊กโอ๊ก
ไก่ก็จะอารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะคะกบก็อารมณ์ดีเห็นไหมเด็กๆคะ
<chuckles> ครับ ยิ้มตลอดเลย
ยิ้มแป้นเลยนะ
นะครับ
ร้องสิคะ
<chuckles>
อบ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 นะคะ
ครับนี่แหละครับ
นอกจากอบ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 แล้วก็จะมีกระดิ่งที่เด็กๆเห็นแล้วนะคะ
ครับ
เสียงเพราะๆเนี่ยนะคะ
อืม
นี่ก็จะเป็นเพื่อนๆเด็กๆอยู่กันในยามเช้านี้นะคะแล้วเด็กๆก็จะได้ฟังได้ชมได้ดูสิ่งดีๆมีประโยชน์สนุกสนานมากมายเหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ
ครับ ครับ
มีสามช่วง
ช่วงแรกเด็กๆจะได้พบกับคำถาม และถัดจากคำถามตอนนี้เด็กๆจะได้มาสนุกสนาน
ค่ะ
กับนิทานกันแล้วนะครับรับรองว่าตอนนี้สนุกแน่เลยนะครับ
ค่ะ ใช่เกี่ยวกับเรื่องฮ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 ่อง
ฮะ ตัวอะไรเนี่ยแมวหรือเปล่า
อืมไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนาะ <chuckles> จะเป็นตัวอะไรนะครับ ที่บ้านเด็กๆหลายๆคนก็เลี้ยงเอาไว้เหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยวรอฟังนิทานนะครับในช่วงต่อไปนะครับ
ค่ะ
แล้วพอนิทานจบปุ๊บเด็กๆจะได้พบกับ
เพลงเด็กค่ะ
ใช่แล้วครับ
เพลงเด็กนะคะเด็กๆเคยได้ยินเพลงเด็กไหมคะ
อืม ใช่แล้วครับ
นะเพลงเด็กก็เป็นเพลง
เด็กๆฟังง่ายๆ ฟังสบายๆ ฟังเดี๋ยวเดียวก็ร้องได้เนี่ยนะครับ
อืม ใช่ค่ะนะอย่างเช่น
นะครับ ช้างช้างช้างนี่
นี่ไงเพลงเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าลืมนะคะคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอย่าลืมให้เด็กๆได้ฟังเพลงเด็กให้เขาเติบโตตามวัยเขาก็จะได้มีความสุขนะคะ
นะครับ ครับ อ่า ครับ ใช่แล้วครับ
ฟังดีๆมีคำถาม เด็กๆคะเข้าสู่ช่วงแรกของรายการนะคะที่ชื่อว่าฟังดีๆมีคำถาม
ครับ มีคำถาม <chuckles>
คำถามวันนี้ก็คือจะให้เด็กๆแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอีกแล้ว
ใช่แล้วครับ <chuckles> ครับ
<laughs> ง่ายๆนะคะ เนาะเป็นคำถามสนุกๆเด็กๆคิดได้ตัวเล็กตัวน้อยคิดได้สบายๆนะคะ
ครับ อืม <chuckles>
คำถามคือ ช่วงนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมคะเด็กๆคะ
ใช่แล้วครับ <chuckles>
เนาะแต่เราก็ไปไหนเยี่ยมอะไรใครก็ไม่ค่อยได้นะแต่ถ้ามีโอกาสนะคะ
อืม ครับ
ไปเยี่ยมปู่ย่าตายายใช่ไหมบ้านไกลๆกันนะเนาะอย่าลืมใส่
อา ครับ
หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็
<chuckles>
ไปกราบขอพร
ครับ
ในวันสงกรานต์นะคะอย่างเด็กๆเนี่ยก็จะมีน้ำอบไปรดที่มือใช่ไหมคะ
อืม ครับ อา
แล้วก็กราบบอกขอพร
ครับ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะนะคะ
<chuckles> ครับ
แล้วท่านก็จะให้พรเรามาโอ้มีความสุขนะคะ
ครับ อืม <chuckles>
เนาะอันเนี้ยคำถามประพันธ์นะคะก็คือถ้าเด็กๆได้ไปเจอปู่ย่าตายายนะคะแล้วปู่ย่าตายายก็บอกเออวันนี้เนี่ยไม่รู้จะเอาเออแว่นตายายหายไปไหนก็ไม่รู้
ครับ อา <chuckles>
โหหาทั้งบ้านแล้วนะเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นอีกตั้งหลายอย่าง
อืมครับ ครับ เออใช่เลยเนาะอืม
ใช่ไหมคะ ที่บอกโอ๊ยวันนี้
อันนี้ทำไมตัวหนังสือมันเล็กจังอ่านไม่ออก <chuckles> เนาะ
หิวน้ำ เออใช่นะคะ
อืม
หลายๆอย่างที่เราไปเห็นคนแก่เนี่ยแล้วเด็กๆจะไม่เข้าใจใช่ไหมว่าโอ้
อืม ครับ อืม ทำไมเดินช้าจัง
ใช่ แล้วทำไมแว่นตาก็อยู่บนหัวน่ะ
อืม อืม
ทำไมไม่รู้ล่ะอะไรประมาณเนี้ยนะ
<chuckles> ครับ
มันแก่แล้วเด็กๆคะเป็นไปได้
อืม <chuckles> ครับ
นะคะถ้าเจออย่างเงี้ยค่ะถ้าเด็กๆไปบ้านปู่ย่าตายายนะคะ
ครับ
แล้วก็อยากคิดจะช่วยอะไร
เออ
คนแก่บ้างไหมคะ
ครับ
เนาะลองคิดดูนะคะ
ครับ
เนาะพี่แมวจะช่วย
ต้องช่วยสิครับแล้วก็เคยช่วยแล้วด้วยเนาะ
ต้องต้องต้องช่วยไหม อ๋อ
นี่แหละครับ
ป้าพันธุ์ก็ก็ก็เคยช่วยเนาะเออเนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆว่าไงบ้าง
เออ นะครับ เนี่ยแหละ คำถามของเราก็คือ เด็กๆจะช่วยเหลืออะไร คนแก่คนสูงอายุที่บ้านบ้างนะครับ
ค่ะ
อา
ค่ะ
นะครับ ตอบมาได้เลยนะ แล้วตอบกับใครดีล่ะครับ
ตอบกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่ใกล้ๆแล้วค่ะนะคะ
อา ครับอืม
ฟังกันหน่อยเล่นกันหน่อยนะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วพอช่วยแล้วมันได้อะไรคะเด็กๆคะ
อา นี่
เนาะ
ครับ
ได้รอยยิ้ม ยิ้มเลยคุณยายบอกโอ้จริงด้วยอยู่ตรงนี้เองนะคะแล้วเราก็ขำมีความสุขกันในครอบครัวเห็นไหมคะเป็นเรื่องดีๆนิดเดียวเองแต่ขำอ่ะเนาะ
<chuckles> ครับ ใช่แล้วครับ <chuckles> ครับ อืม ครับ เนี่ยแหละครับ
แล้วก็ นอกจากมีความสุขกันแล้ว
ครับ
เราก็ได้ ได้อยู่
ได้ทำความดีด้วย
ได้ทำ อ๋ออันนี้สำคัญเด็กๆคะได้ทำความดีเห็นไหมคะ
ครับนี่ ครับ
แค่ช่วยนิดเดียวเอง
อืม
เนาะก็ได้ทำความดีแล้วเพราะฉะนั้นสรุปคำถามเราคือ
ครับ ก็คือถ้ามีปู่ย่าตายายนะครับ มีญาติผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านเราเป็นผู้สูงอายุนะครับ คนแก่นั่นแหละครับ เด็กๆจะช่วยเหลืออะไรท่านได้บ้างครับ นี
ค่ะนะคะเดี๋ยวมาฟังคำตอบของพี่แมวป้าพันธุ์แล้วก็เด็กๆดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็
่ ครับ ครับ ครับ
ดึงเอาส่วนดีๆไปใช้ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ
อืม ครับ
ได้ติดตามชมค่ะ
ครับ
สนุกจังฟังนิทาน หมาน้อยกับลุงหมาตาฟาง เด็กๆคะมาฟังนิทานกันนะคะ
ครับ ครับ
ในช่วงสนุกจังฟังนิทาน นิทานวันนี้ชื่อเรื่องว่าหมาน้อย กับลุงหมาตาฟาง กาละครั้งหนึ่งไม่นานเลย
นะครับ มีเจ้าลูกหมาน้อยที่น่าสงสารตัวหนึ่งนะครับ เจ้าลูกหมาน้อยตัวเนี้ยตอนแรกก็อยู่กับแม่แล้วก็พี่น้องนะครับ แต่ต่อมาเนี่ยนะครับ ก็โดนคน ใจร้าย เอาพวกลูกหมานะครับ ตั้งสี่ห้าตัวเนี่ยไปปล่อยที่ไกลๆนะครับ แล้วลูกหมาเหล่านี้ก็ตกใจเนาะไม่มีอะไรกินด้วยหิวด้วย
แม่ไปไหน แม่ไปไหน
ก็เลย ออกพเนจรกันไปคนละทิศละทางครับ
พเนจรก็คือเดินไป
ใช่
ไปหลายๆที่เลยไม่รู้ไปไหนดี
นะครับ ลูกหมาในคลองนั้นก็มีตั้งหลายสีนะ มีสีน้ำตาล สีดำ แล้วก็มีหมาลูกหมาสีขาวตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับ
ผมสีขาวครับ
ครับ เจ้าลูกหมาน้อยสีขาวนะครับ ก็เดินโซซัดโซเซด้วยความหิวมาหลายวันแล้วนะครับ เพราะว่าไปที่ไหนเขาก็ไม่ให้กิน เขาก็ไม่ให้อยู่นะครับ
ไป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 
ต้องคอยเก็บเศษอาหารที่เหลือๆกินนะครับ
ไปไปไปตีเลยนะ
ที่นอนก็ไม่มีด้วยนะครับ
โอ้ยผมจะนอนไหนเนี่ย
จนวันหนึ่งนะครับ เจ้าลูกหมาน้อย เดินมาอยู่ที่หนึ่งนะครับ ดมกลิ่น
อืม อืม
เจ้าลูกหมาน้อยรู้สึกว่าแถวๆนี้ต้องมีหมาอยู่หลายตัวแน่เลย เพราะได้กลิ่น
ได้กลิ่นผมได้กลิ่นหมาเต็มเลยห่มาหรือว่าภาษาสุภาพคือสุนัขนะครับ
ใช ใช่แล้วครับ แล้วเจ้าหมาน้อยนะครับ ก็เจอที่แห่งหนึ่งนะครับ มีรั้วสูงเลย
อืม
แล้วมีตึกนะครับ ใหญ่กว่าบ้านคนที่เจ้าหมาน้อยเคยเห็นมา
อืม
เจ้าหมาน้อยก็เลยเฮ้ยไม่มีใครเห็น ไม่มีใครว่า
ไปดีกว่า
ในนี้น่าจะหลบภัยได้นะครับ
เข้าไปเลย
เจ้าลูกหมาน้อยสีขาวก็เลยมุดรั้วที่แห่งนั้นเข้ามานะครับ มุดรั้วมา พอเจ้าหมาน้อยนะครับ มุดรั้วเข้าไปนะครับ เจ้าหมาน้อยก็ได้กลิ่นอาหารเลย
หอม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 
เจ้าหมาน้อยก็เลยรีบวิ่งด้วยความรวดเร็วเลย
อยากกินอยากกิน
ปรากฏว่าพอวิ่งไปนะ เจ้าลูกหมานะเจอหมาตัวโตๆอยู่ตั้งห้าหกตัวเนี่ย
โอ้ ยเบรดเอียดเลยเอียด
หมาตัวโตๆพวกนี้นะ
โอ้ ย
กำลังกินอาหารที่มีคนใจดีเอามาเทไว้ให้
โอ้ยผมเปล่าผมมาเดินเล่นครับ
<laughs>
แต่ผมหิวครับ
หมาก็ตัวโตๆก็กินกันอย่างอร่อยเลยนะครับนะเจ้าลูกหมาน้อยเนี่ยตอนแรกก็เอ๊ะ พวกหมาตัวโตๆเนี่ยเขาจะแบ่งอาหารเนี่ยเรากินไหมนะ อืม เจ้าลูกหมาน้อยก็เลยตัดสินใจเดินไปหาหมาตัวหนึ่งซึ่งแก่แล้ว แล้วก็ดูว่าสายตาจะฝ้าฟางด้วยเด็กๆ สายตาฟางก็คือหมาตัวเนี้ยมองอะไรไม่ค่อยเห็นละ ใช้ดมกลิ่นเอาครับ เจ้าลูกหมาน้อยก็เลยไปบอกกับลุงหมาตัวที่แก่แล้วว่าลุงครับ ขอแบ่งอาหารให้ผมกินหน่อยได้ไหมครับ
ว่ายังไงนะหูฉันก็ไม่ค่อยดี
<laughs> นะครับ
วะ
ขอผมกินด้วยนะครับ
กิน
อืม
เออ
นะครับ
เนี่ยก็มีเหลืออยู่เท่านี้แหละเจ้าก็กินเถอะ
ครับ นี่แหละครับ ลุงหมาตาฟาง ก็เลยแบ่งอาหารให้ลูกหมาน้อยกินนะครับ
งำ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 
แล้วเจ้าลูกหมาน้อยก็รู้สึกว่า
อร่อย
โอ้ โชคดีแล้วเราวันนี้ เราจะขออยู่กับลุงหมานี่แหละ
อืม
เนาะ ว่าแต่ที่นี่มันบ้านใครเนี่ย มันใหญ่โตเหลือเกิน
อืม
ลุงหมาตอบว่ายังไงครับ
มันเป็นสถานที่ที่เขามาเรียนมาทำงานกัน
โอ้
คนใจดีทั้งนั้น
ไม่ใช่บ้านคนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ได้อยู่ได้ฉันเองเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหก็เร่ร่อนมาก่อนเร่ร่อนคือไปเป็นทุกที่เลยที่ไหนมีข้าวมีน้ำมีที่อุ่นๆได้นอนปลอดภัยที่นี่แหละได้เลยเจ้าหนูน้อย
อืม อื ม ครับ อืมครับ ตอนนี้ตั้งแต่นั้นมานะครับเจ้าลูกหมาน้อยสีขาวนะครับ ก็เลยได้อาศัยเป็นสมาชิกใหม่ <laughs> หรือเป็นหมาตัวใหม่ อยู่ในสถานที่ที่เขา ให้หมาจรมาอยู่ได้นะครับ เจ้าหมาน้อยมีความสุขมากเลยเพราะว่าจะมีคนคอยเอาอาหารมาให้แม้จะไม่เยอะนักแต่เจ้าหมาก็กินอิ่มนะ แล้วตอนกลางคืนนะเจ้าหมาน้อยก็มีมีที่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะมีหมาตัวใหญ่มารังแกหรือมีใครมา
ดีจังเลย ผม
ไล่
ผมขอนอนข้างๆลุงนะครับมันเริ่มจะหนาวหน่อยๆแล้วลุง
ใช่ครับ ใช่แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับอากาศเกิดเย็นลงผิดปกติ
โอ้ย
เจ้าลูกหมานี่นอนตัวสั่นเลย
โอ้ ยหนาวหนาวหนาว
ก็เลยไปถามลุงหมาว่าทำเวลาหนาวๆอย่างเงี้ยลุงหมาทำยังไงครับ
ฮงฮงนี่ไงเจ้าเห็นหลุมนี่ไหมล่ะ
เห็นครับ
ข้าน่ะขุดไว้เองเอามือของเราเนี่ยขุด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 เป็นหลุม
แล้วครับ อืม ครับ
พอตัวนะนะ
อืม
แล้วก็เข้าไปนอนอุ่นสบายไม่หนาวเลยเจ้าตัวเล็กลองทำดูนะ
อืม นี่ พอได้ฟังดังนั้นเจ้าลูกหมาน้อยก็ เดินไปที่สนามนะครับแล้วก็เอาตีนตะกุยดิน เป็นหลุมเล็กๆนะครับ แล้วลุงหมาก็บอกว่า ขุดทิ้งไว้อย่างนี้แหละให้แดดส่องไปนะครับตอนกลางวันนะเอ
โอ้ยดีจังเลย
อ พอตกกลางคืนนะครับลมหนาวก็พัดมา
โอ้ยผมไปนอนแล้วนะครับลุง
พอเจ้าลูกหมาตัวน้อยนอนลงไปในหลุมที่มันขุดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อกลางวันปรากฏว่าเป็นยังไงครับ
โอ้ยคุณลุงครับ อุ่นสบายมากเลยครับลุงขอบคุณนะครับ
ใช่ ทั้งนี้นะครับเพราะว่า ดินนะครับมันโดนแสงแดดก็เก็บความร้อนไว้ใช่ไหม พอตกกลางคืนดินก็คายความร้อนมา
โอ้ย
เจ้าหมาไปนอนในหลุมที่ขุดไว้ก็อุ่นทั้งคืนเล
คุณลุงฉลาดจังเลยคุณลุง
ย
<laughs> ผมชอบจังเลยคุณลุงครับ
<laughs> นะครับ เด็กๆครับตอนนี้เจ้าหมาน้อยที่ตัวเล็กๆนะที่อยู่กับลุงหมาที่แก่ๆนะตอนนี้ตัวมันโตขึ้นมาเท่าลุงหมาแล้วนะ
ผมตัวโตเท่าลุงแล้วนะครับลุ
อืม ใช่แล้วมันก็คอยดูแลลุงหมาเพราะว่าตอนนี้ลุงหมาเนี่ยตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นละ
ง อยู่ตรงไหนเหรอ
เออนะครับเจ้าหมาก็พาลุงไปเวลามีคนมาเทอาหารเจ้าหมาก็พาลุงไปกินนะครับ
โอ้ อยู่ตรงนี้เองอ่ะ
นี่แหละครับ
ขอบใจนะเจ้าตัวเล็กที่พาลุงมากิน
นั่นนะครับ
จมูกก็ไม่ค่อยจะดีแล้วเจ้ากินหรือยังล่ะ
อืม กินละครับ
โอ้ดีดี
เนี่ยแหละครับเด็กๆครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เด็กๆอาจจะเคยเห็นมาก็ได้เนาะในหลายๆที่มีหมาจรที่น่าสงสารแล้วก็โชคดีได้อาศัยอยู่ในบางที่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหมาน้อยตอนนี้ตัวโตแล้วนะไม่ใช่หมาน้อยนะแต่เราเรียกมันว่าเจ้าหมาน้อยกับลุงหมาตาฟาง
น่ารักดีเนาะเด็กๆเนาะ
ครับ
เนาะ
ครับ
เห็นไหมว่า การให้ความรักมอบให้แก่กัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับ ครับ
เนาะมอบความรักให้แก่กัน ช่วยเหลือกัน มันมีแต่ความสุขค่ะ
ครับ
เนาะคุณลุงหมาแก่ก็มีความสุข มีเจ้าตัวเล็กคอยดูแล เจ้าตัวเล็กก็มีความสุขเพราะว่ามีคุณลุงอยู่ใกล้ๆ
ครับ
คอยดูแลซึ่งกันและกัน
อ่า ครับ
มีความสุขค่ะ จบยังมีความสุขเจ้
ครับ
<laughs> นิทานจบแล้วค่ะเด็กๆค่ะเนาะเดี๋ยวกลับมาติดตามชมตอนช่วงที่สามนะคะ
ครับ ครับ
เด็กๆค่ะวันนี้จะชวนเด็กๆมาร้องเพลงกันนะคะ มาฟังเพลงเด็กกันด้วยนะคะ ในช่วงคลื่นเพลงกับเพลงเด็ก เพลงเด็กวันนี้ชื่อเพลงว่าปุยนุ่นน้อยฟังค่ะ
ปุยนุ่นน้อยลอยลอยไปหาดวงดาว ปุยนุ่นขาวขาวขาวดวงดาวยินดี ปุยนุ่นมีมาเล็ดน้อยลอยไปตามลม ดาวกล่าวชมเมล็ดนุ่นน้อยลอยลงนภาโชคดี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 โชคด
เพลงนี้เพราะดีนะคะ
ี
นะฟังแล้วเบาสบายเหมือนปุยนุ่นที่เบานะคะเด็กๆฟังเนื้อร้องนะคะ จะได้จำได้แล้วก็ร้องตามได้
ครับ
เดี๋ยวพี่แบ๊วจะร้องให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ฟังเนื้อเพลงนะคะ
ก็มีสลับบ้างนิด
ปุยนุ่นน้อย ลอยลอย ไปหาดวงดาว ปุยนุ่นขาว ขาวขาว ดวงดาวยินดี ปุยนุ่นมีเมล็ดน้อย
เองบ้างมีเพจของคนอื่นอะไรของอะไรบ้างเยอะแล้วก็
ลอยไปตามลม ดาวกล่าวชม เมล็ดนุ่นน้อย ล่องลอยนภา แล้วก็มีโชคดี โชคดี โชคดี
อืม
ฟังอีกรอบไหมคะ
ครับเรามาฟังกันอีกนะครับกับเพลงปุยนุ่นน้อยนะครับปุยนุ่นน้อยลอยลอยไปหาดวงดาวปุยนุ่นขาวข วขาวดวงดาวยินดี ปุยนุ่นมี มาเล็ดน้อยลอยไปตามลม ดาวกล่าวชมเมล็ดนุ่นน้อยล่องลอยนภา ปุยนุ่นน้อยลอยลอยไปหาดวงดาว ปุยนุ่นขาวขาวขาวดวงดาวยินดี ปุยนุ่นมี มาเล็ดน้อยลอยไปตามลม ดาวกล่าวชมเมล็ดนุ่นน้อยล่องลอยนภา โชคดีโชคดีโชคดี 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 โชคดีโชคดีโชคดี
เพราะไหมคะ ฟังบ่อยๆ
ครับ
ดูบ่อยๆ นะคะ จะได้ร้องได้ค่ะ
ใช่ครับ
เด็กๆคะ ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ
ครับ
เรามาฟังคำตอบกันว่าคำถามที่ถามไว้นั่นก็คือ ถ้ามีคนแก่อยู่ที่บ้าน เด็กๆ อยากจะช่วยอะไรบ้างไหมคะ
อ่า
เนาะ
นี่แหละครับเอ๊ะแล้วเราจะถามใครล่ะครับ
ก็คำตอบเหรอคะ
ใช่เลยครับ
ถามหมอวิเศษค่ะเด็กๆคะ
หมอวิเศษตอบได้เหรอ
นี่ไง
อ่า
หมอวิเศษจ๋า ตอบคำถามเด็กๆหน่อยนะจ๊ะ นะ
อ่า
ถ้าสมมุติมีคนแก่อยู่ที่บ้านเรา หมอวิเศษจะว่ายังไง
อืม
เด็กๆก็จะช่วยอะไรไหมคะ
น่านะครับ
หมอวิเศษก็ตอบว่า
ตอบว่าอะไรครับ
อ๋อ เขาจะช่วยจับแขนแล้วก็เดิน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 ไปนี่ไง
อ๋อ เนอะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะล้มได้เด็กๆช่วยพ่ยุงไว้
ใช เพราะคนแก่จะค่อยๆเดินใช่ไหม
อืมเนอะ
ส่วนพี่แมวล่ะคะตอนเด็กๆจำได้ไหม
ก็ช่วย จำได้ครับ
อ่า
นี่ก็ช่วยได้หลายอย่างเลยนะครับอย่างเช่นบางทีคนแก่เขาอาจจะลืมข้าวลืมของไว้
ค่ะ อืม
จำไม่ได้นะครับเราก็จะชอบบอกอะตัวหนังสือนี่ตัวเล็กอ่านไม่ออกช่วยอ่านให้ที
ค่ะ ค่ะ แล้วไม่รำคาญเหรอคะ
นะครับ ไม่รำคาญครับ
ค่อยยังชั่วหน่อย
แล้วเราภูมิใจเราได้ช่วยเหลือ
นี่เห็นไหมคะ
นี่นะครับ
ได้ช่วยก็มีความสุขนะคะพระพันก็ช่วยค่ะ
ครับ
แน่นอนนะคะ
<laughs> ครับ
แว่นอยู่ไหนนะ
<laughs>
น้ำก็ไม่ได้ปิดหิวน้ำอะไรแล้วแต่นะคะเสนอตัวเต็มที่นะคะเพราะการได้ช่วยเหลือทำให้เรามีความสุข
ใช่ ครับ อืม ครับ
แล้วคนที่ได้รับการช่วยเหลือก็มีความสุขค่ะเด็กๆค่ะ
มีความสุขด้วยครับ
เด็กๆก็ตอบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
เยี่ยมจริงๆ เอาปรบมือหน่อ
อ่า
ย <laughs> ให้รางวัลนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะ แล้วกลับมาดูรายการยิ้มแย้มแก้มใสกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดโมงเช้านะคะ ทางช่อง YouTube ซี ยู Radio Channel นะคะ หรือว่า Facebook สถานีวิทยุจุฬา ซี ยู Radio ค่ะ
ครับ
และถ้าเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตา คุณยายนะคะ ชอบรายการยิ้มแย้มแก้มใสนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ค่ะ แล้วก็กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้แม่มดประพันธ์ <laughs> และ
คาวบอยพี่แมว
ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฟังรายการ เบิกบาน
ยิ้มแย้มแก้มใส
ยิ้มแย้มแก้มใส